แต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจแล้วว่า กูจะเดินสายนี้ ใช้ชีวิตธรรมดาเนี่ยค่ะ หลายคนมากนะบอกว่าจะคิดดีได้ยังไงออกไปก็เจอคนคิดลบแล้ว ก็นั่นไงก็อยู่ในลู่ของเราไง มันคือลู่ที่เราวางให้กับตัวเอง ฉันรู้และศรัทธาว่าฉันไปแบบนี้แล้ว ฉันต้องสำเร็จ ต่อให้วันนี้มันไม่มีแต่ศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อมั่นว่ากูต้องถึง ปริศนาธรรมในการใช้ชีวิตทุกวันนะคะ เราอะไม่สามารถนั่งสมาธิได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เชื่อไหมว่าทุกๆการไปของเรา ทุกๆการเป็นของเรา มันคือการฝึกจิตของเราทุกคน คุณฝึกจิตคุณได้นะ คุณจะสั่งการได้ทุกอย่างเลย คุณจะอยู่เหนือสถานการณ์ ฝนตก รถติด แดดออก เงินไม่มี จนยังไงคุณก็จะรวย รวยได้ไง รวยในจิต เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีในจิต คุณจะมีในมือ แต่ทุกอย่างไม่ได้มาง่ายๆนะคะ มันก็ต้องแลกมาด้วยสูญเสียอะไรบางอย่าง จงเชื่อว่าโลกใบนี้คือพลังงาน ตัวเราก็คือพลังงาน กรอบค่ะ ถ้าคุณอยู่ในกรอบ คุณไม่มีทางจะคิดได้หรอก หรือแม้กระทั่งคนรักดีๆ คุณยังไม่มีทางคิดให้กับตัวเองได้เลย หรือผู้หญิงหลายคนบอกว่าผู้ชายเอ่อน้อย ผู้ชายมีน้อย ไว้ก่อน ใครเข้ามาก็เอาไว้ก่อน แต่ที่จริงแล้วนะคะ ทุกอย่างมีเหลือเฟือ อยู่ที่คุณน่ะ ฝึกตัวเองได้หรือเปล่า คุณคู่ควรไหมกับคนดีๆแล้วเนี่ย คู่ควรได้ไหม สิ่งดีๆรอเราอยู่ เราเป็นคนเสกคนสร้างทุกคน เราอยากเป็นอะไรเราเป็น ใครโสด อยากมีคู่แท้นะคะ คุณเอาไหมวันนี้ กล้าอยู่คนเดียวไหม กล้าเหงาไหม นี่โสดมาประมาณจะห้าปีแล้วค่ะ ยังเจอ ยังไม่เจอ